กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่ผมในรายการ GameRSam Chanel วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็มาดู ไอ พี กันเลยนะครับ ก็ ไอ พี ก็มีประมาณนี้นะแล้วก็ U N I C O R นะครับ N P E dot D D เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ D D N S dot N E T นะครับ เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง N E T นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยเนาะก็ผมจะเขียน ตรงนี้ก็เขียนอะไรก็ได้นะ port ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กด play เข้าไปเลยนะครับ ก็เราจะไปดูในเซิร์ฟกันนะครับ ว่ามันเป็นแนวอะไรนะครับผมโอเค ก็ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแนวอะไรกันนะครับ ก็ ก็วิธีการสมัครนะครับให้คุณทับ R E G I S T E R นะครับ และตามด้วยรหัสนะครับ ก็ผมจะเอาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีรหัสนะครับ ก็สามารถเอารหัสนั้นนะครับ มาเล่นก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น โอ้โห อะไรเนี่ย spawn นะครับ ก็รู้สึกนี่จะเป็นแนว เอ่อ อะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็นแนวเอาชีวิตรอดเนาะ ก็เพราะว่ามันมีไอ้พวกนี้อะเนาะ ของฟรีอะเนาะ ก็มาหยิบกันได้นะครับตรงนี้ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ล่าง description เลยครับผม เออก็มีประมาณนี้เลยเนาะ ต้องกดสองครั้งนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นก็กดหลายครั้งไปเลยนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะ ก็ตรงนู้นก็เป็นอะไรอะไรเนี่ย วิธีการหาเงินนะครับ ตรงนี้ครับ อาชีพเดียวนะ อาชีพเดียวนะครับ ก็มาดูกันได้เนาะ ตอนนี้ผมเป็นยศไอ้นี่อยู่นะครับ ธรรมดาอยู่นะครับ ก็ยังไม่มียศนะครับ <coughs> ถ้าสามารถเติมยศได้นะคลิกรายละเอียดการเติมเงินนะครับ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ โอ้โห โอเค มาครับก็อันนี้ก็จะเป็นซ่อมของซ่อมไอเทมเนาะ ก็มาดูกันได้เนาะ ก็ร้านยาอุปกรณ์ปรุงยาอื่นๆนะครับ ก็มาดูกันได้เนาะ ก็ ก็เซิร์ฟนี้ก็มีคุณภาพดีนะ มาเล่นกันได้เนาะ โอเค power นะ อันนี้เป็น power เนาะ ก็ power เขาพิมพ์เนาะ โอเคนะครับ โอเค อืม ก็เซิร์ฟก็มีประมาณนี้เลยเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็น Top Money นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วเนาะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ